โบยพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้ไม่ได้หยังนี่ อึ่งแม่ไข่ อึ่งแม่ไข่ ล้างออกเรียบร้อย ใส่ขี้ออกแล้วโบยเลิศสะแมนแตนเลยบัดทีนี้หิมะหิมะกินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวกับหยังต้มอึ่ง ต้มอึ่งแม่ไข่เบิ่ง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 สิให้เบิ่งพุ่นน่ะอึ่ง อึ่งคักๆเห็นบ่อึ่งสดสดเลยเห็นบ่ สดสดเลือดแดงจึ่งครึ่งพุ่นน่ะ อืม สดสด ใหม่ๆจากทุ่งนา สามกิโลเนี่ยซื้อมาสามกิโลมาใส่ขี้ ใส่ขี้สิต้มบัดที่นี่สามกิโลพี่น้องเอ้ยกินบัดถ้ามันสนุกกินคักมามาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งอึ่งแม่ไข่ อยู่ต่างประเทศก็ได้กินอึ่งแม่ไข่พี่น้องพี่น้องเบิ่งเอา พวกเจ้า หิมะกินนำกันอยู่บ้านยายชมพู่นี่ล่ะหิมะหิมะที่ต้มใส่ใบบักขาม ต้มใส่บักขามอ่อนไหมต้มใส่ต้มส้มไหมต้มแบบบ้านเฮาไหมจ้าต้มส้มใส่บักขามอ่อนไหม มันเลิศสมันแตนเลยป้าดอึ่งแม่ไข่ไข่คักไข่เต็มท้องเลยพี่น้องพี่น้อง